ดูหน้าหมอและแค่นี้มันเริ่มเทิมทุกคน นี่มันปลาอะไรอ่ะไม่ใช่ปลาโคนี่
ปลาชะโด
ปลาชะโด
แมน
มาดูตานะ
ไปใส่เบ็ด
มันยังสดอยู่เลย นี่ยังงุบงิบงุบงิบอยู่เลย
ไปใส่เบ็ดเอาไปให้แรมโบ้ดูหน่อยเอา
ใส่เบ็ด
หิ้วไปเลย
เราจะเอาไปให้คนที่เขาไปตกเบ็ดมา5 เดือนดูหน่อยนะว่านี่แค่ใส่เบ็ดคันไม้ไผ่ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ยังสามารถหาปลาชะโดได้ไม่ต้องเบ็ดคันเป็นหมื่นสองหมื่นเนาะ
ไม่ไม้ไผ่ที่นาเรานั่นแหละ
ไม่ได้ขิงเนาะ ไม่ได้ขิงนี่ตัวโตมากดูหน้าหมอและแค่นี้อ่ะดูปลาหัวปลาเนี่ย
ปกติปลาชะโดนี่ ขั้นสมเนี่ยสุดยอดเลยแต่ทุกมือเนี่ยเขานิยมเอาไปลวกจิ้ม มือนี้เนี่ยเขาสิไปลวกจิ้มถ้าลวกสดๆแบบนี้ก็ดีกันแต่ว่าเนื้อมันจะเป็นอ่อนๆเด้ แต่ว่าถ้าเราหั่นแบบเนี้ยนะเขาหั่นแบบนี้ป่ะ เนี่ย หั่นแบบนี้ นี่ หั่นไปเรื่อยๆทั้งสองข้างนะเบิ้งนะครับเนี่ยคุณนะเนื้อปลาคุณ เห็นไหมนวลน่ะสวยไหมนวลน่ะอู้ ปลาแซลมอนกับแซลมอนเท่าเนี่ย สวยมา
ใส่ปลาลงไป เราก็ปิดเลยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำแจ่วปลา
หลังจาก เขาไปใส่เบ็ดได้ปลาชะโดครับเนี่ยตัวนี้กี่กิโลนะหนูเป
6 กิโล
6 กิโลครับ ส่วนมากเขาเอาไปทำอะไรไปคั่นส้มป่ะ
ไม่รู้ว่าหนูไม่มีปลาชะโด
เอาเหรอ
<laughs> ใช่อ่ะ
คนเอ็ดส่วนมากร้อยเอ็ดสารคามนี่คั่นส้มมือนี้เขาลวกจิ้มครับนี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
อันนี้เป็นการกินปลาชะโดครั้งแรกของหนู
นี่ครับนี่ กินเลย
กิน เราเปิด
ต้อง อุ้ยมันร้อนไหมล่ะนี่ครับนี่ลวก
มันเดือด
ปุ๊บครับนี่อ่ะทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เบิ้งครับนี่ อุ้ยเนื้อมันครับเนี่ยอู้อย่างนุ่มเลยเป อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถั่วตัดซีฟู้ด
ถั่วตัดเบิ้งนะครับนี่เนี่ย ลวกจิ้มสมซือมันนะครับนี่ โอ้ย น้ำลายแตกเนี่ย เบิ้ง
น้ำจิ้มมะนาวสดค่ะทุกคน เดี๋ยวจะชิมบ้าง
อร่อยมาก ตรงนี้ด้วยเป แตงกวา อร่อยไหมต้องลวกเยอะๆสิ จิ้มเยอะๆน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากเนี่ย
อร่อย เนื้อนี่แบบนุ่มหนับนุ่มหนับ
เนาะ นี่ครับเนี่ยสวรรค์ไม่จริงครับมันแซ่บน้ำจิ้มนี่อร่อยมาก
มะนาวสดถั่วตัดค่ะทุกคน้
โอ ยเบิ่งครับนี่เบิ่งนี่
ทานได้เลย
หวาน
มันนุ่ม
นุ่มหนึบหนึบ
หนึบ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  หนึบนับหนึบนับไหม
อร่อย
นี่ด้วยโบ้ แตงกวา แตงกวาเขาต้องจิ้มด้วยสิ เป็นยังไง เป็นยังไงเสียบ
ครับ มา
มาทุกคน ผู้เสียบดีนะโบเนาะ
แซ่บ
มาพี่น้องมาเดี๋ยวให้โอกาสตากล้องกินน้ำลายไหลหยดลงเลย
ทุกขนาด
ทุกตัวนั้น อร่อยไหมจ๊ะ
เยอะๆเลย
เยอะๆเลย
ปลากดยักษ์
กินผักด้วย กินผักด้วย
อร่อยมาก
อร่อยมาก เหมือนปลากดบนเขาไหม
เหมือนปลากดเลย